ครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องนักปลูก by สวนบุญประจวบนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาทำความรู้จักกับกล้วยไม้ชนิดหนึ่งครับที่เป็นลูกผสมแล้วนะครับแล้วกลับมาผสมกับตัวแม่เขาอีกทีหนึ่งนะครับมันจะได้สีสันที่โดดเด่นขึ้นมานะครับตัวนั้นก็คือ กุหลาบโกกินะครับแต่กลับมาเข้ากับเหลืองโคราชอีกทีหนึ่งนะครับก็จะเป็นกุหลาบโกกิเข้ากับเหลืองโคราชนะครับนี่จะเป็นต้นนี้นะครับ คือกุหลาบโกกิถ้าเดิมๆของเขานะครับสีเขาจะนวลกว่านี้ สีเขาจะไม่ออกเหลืองขนาดนี้นะครับจะออกนวลๆ ตัวนี้เป็นกุหลาบโกกิแล้วกลับมาเข้ากับเหลืองโคราชนะครับ มันด้วยความที่ตัวนี้เป็นไม้เมล็ดนะมันจะมีกอหนึ่งแต่ว่าพอดีดอกโรยไปแล้วผมไม่ทันได้ถ่ายคลิปให้ดูตัวที่คู่กันนะตัวนั้นดอกเขาจะเหลืองได้มากกว่านี้นะครับ คือเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับคือตัวดอกเขาจะใหญ่ครับแล้วถ้าเป็นกุหลาบโกกินะครับ เขาบางตัวนะครับสีเขาจะอ่อนลง ให้สังเกตตัวนี้นะครับตัวช่วงปากเขานะครับถ้าปากกลางๆแบบนี้นะครับจะเป็นกุหลาบโกกิเพราะว่ากุหลาบโกกิกับ กุหลาบลอเรนเซียครับจะคล้ายๆกัน แต่ว่ากุหลาบลอเรนเซียช่วงปากนี้เขาจะหุบนะครับเขาจะหุบแบบนี้เลยนะครับ เขาจะหุบลักษณะแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นกุหลาบโกกินะครับปากเขาจะเปิดนะครับหน้าเขาจะผาดกว่านี้นะครับหน้าเขาจะผาดอย่างนี้แล้วให้สังเกตตัวแก้มด้านล่างนะครับ ตัวแก้มด้านล่างเนี่ยถ้าเป็นกุหลาบลอเรนเซียเขาจะหุบเข้านะครับแต่ถ้าเป็นกุหลาบโกกิเขาจะเปิดออกนะครับ แล้วตัวนี้ ที่ผมบอกว่าเป็นกุหลาบโกกิกลับมาเข้ากับเหลืองโคราชนะครับคือตัวสี ของเขานะครับสีพื้นของเขาเนี่ยเขาจะออกเหลืองมากกว่าเดิม อีกกอหนึ่งนะครับแต่ว่าดอกโรยไปแล้ว เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปอีกกอหนึ่งนะครับเป็นช่วงท้ายคลิปให้ดูนะครับที่เป็นกอคู่กันแต่พอดีตัวนี้เป็นไม้เมล็ดสีเขาเลยอาจจะอ่อนลงมาหน่อยนะครับ ตัวเขาจะเหลืองได้มากกว่านี้จนถึงขนาดเท่ากับเหลืองโคราชนะครับแต่ว่า ตัวกุหลาบโกกิที่เข้ากับเหลืองโคราชจะแตกต่างจากเหลืองโคราชตรงที่ว่าอันดับแรกนะครับขนาดดอกที่จะใหญ่กว่าเหรียญ10นะครับแต่ถ้ากุหลาบเหลืองโคราชนะครับจะใหญ่ที่สุดประมาณเหรียญ10นะครับตัวนี้จะใหญ่มากนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ น่าจะประมาณ 3-5 เซนประมาณนี้ นะครับตัวดอกจะใหญ่มากทุกอย่างทุกส่วนจะใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับจะใหญ่ทั้งหมดเลยแล้วถ้าเป็นโกกิเข้ากับเหลืองโคราชนะจะมี1จุด2จุด3จุด4จุด5จุดนะครับก็คือจะมี5จุดคล้ายกับลอเรนเซียเลยนะครับจะมีจุดตรงคิ้วตรงหน้าผากแล้วตรงแก้มนะครับนี่นะครับตรงนี้หน้าผากนะครับ2คิ้วนะครับแล้วก็2แก้ม5จุดนะครับคล้ายๆกับลอเรนเซียเลยแต่ตัวนี้จะใหญ่กว่าแล้วลักษณะใบนะครับลักษณะใบของกุหลาบโกกิเข้ากับเหลืองโคราชตัวนี้นะครับ หรือทุกแทบทุกต้นเหมือนกัน ใบเขาจะใหญ่นะครับแต่ใบเขาจะไม่ตั้งเป็นทรงตั้งนะใบเขาจะแบบคือตั้งขึ้นมาแล้วจะบานออกนะครับลักษณะจะเป็นอย่างนี้ หน้าใบเขาจะใหญ่แล้วใบเขาจะยาวถ้าเป็นเหลืองโคราชใบใหญ่นะครับแต่จะไม่ได้ยาวสักเท่าไหร่แล้วเหลืองโคราชใบเขาจะหนากว่านะครับลักษณะจะหนากว่า แต่ว่าลักษณะต้นจะไม่ได้ใหญ่เท่าโกกินะครับโกกิต้นเขาจะใหญ่เพราะว่าเขาได้สายพันธุ์ที่ค่อนข้างดีนะ ก็คือมาเป็นลอเรนเซียเข้ากับเหลืองโคราชเนาะแล้วตัวเนี้ย เป็นทับอีกชั้นหนึ่งนะครับก็คือเป็นโกกิกลับมาเข้ากับเหลืองโคราชอีกชั้นหนึ่ง แล้ว จุดเด่นของเขาก็คือสีดอกที่สดแล้วก็สวยดอกจะใหญ่พวงจะใหญ่นะครับกลิ่นหอมเหมือนเดิมนะครับยังเป็นคงความหอมได้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่พัฒนาแล้วนะครับแล้ว เอานำกลับมาผสมกับตัวแม่ของเขาอีกทีหนึ่งนะครับก็คือเหลืองโคราชนะ อีกกอหนึ่งมันจะสวยมากเลยตัวนี้ดอกเริ่มจะโรยแล้วแล้วสีเขาไม่ได้เหลืองมากนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งครับที่ทำให้ดูเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะครับผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับว่าภาพตัวที่อีกกอหนึ่งที่เหลืองจะจัดเลยคล้ายกับเหลืองโคราชเลยนะครับตัวนั้นจะเป็นกุหลาบโกกิเข้ากับเหลืองโคราชเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวประมาณนี้นะครับเอ้ยผมยังไม่ได้บอกเลยว่าวิธีการขยายพันธุ์วิธีการเลี้ยงเนาะ วิธีการขยายพันธุ์ก็จะมี2วิธีนะครับก็คือวิธีการตัด คือถ้าแตกกอขึ้นมาเราสามารถตัดแยกได้นะครับกับอีกวิธีหนึ่งก็คือการผสมเกสรนะครับแล้วก็วิธีปั่นตานี้ก็จะเป็นการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเหมือนกันนะครับแยกเป็น2วิธีแล้วกันนะครับผสมเกสรก็คือเก็บเกสรแล้วติดฝักแล้วก็เอาไปเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับกับวิธีที่2ก็คือ ตัดแยกหน่อนะครับถ้าแตกหน่อขึ้นมานะสามารถตัดแยกหน่อได้นะครับ ตัวนี้ก็ ตัดแยกหน่อมาอีกทีนึง นะครับตัดแยกหน่อจากกอที่ใหญ่มาอีกทีหนึ่งก็มาเลี้ยงนะครับแล้วก็รอให้เขาแตกหน่อแล้วก็จะตัดยอดไปอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็จะมานี้วิธีการเลี้ยงดูก็เป็นรากอากาศอยู่แล้วนะครับไม่ต้องใส่วัสดุปลูกอะไรนะครับปล่อยเขาอยู่โล่งๆเลยนะครับรดน้ำเช้าเย็นได้นะครับก็บำรุงปุ๋ยเขาบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วก็ถ้ามีโรคอย่างเช่นฝนตกชุกๆมากจนเกินไปนะครับก็ฉีดยาเชื้อรานะครับเพื่อป้องกันแล้วก็รักษาต้นเขาไว้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคือพามาทำความรู้จักนะครับกับ กุหลาบโกกิกลับไปเข้ากับเหลืองโคราชอีกทีหนึ่งนะครับดอกเขาจะเหลืองอย่างนี้นะครับก็ถ้าเผื่อคลิปนี้มีประโยชน์นะครับหรือว่าพี่ๆมีอยู่อยากจะเปรียบเทียบก็อาจจะตรงนี้หรือถ้าดูยังไม่เข้าใจตรงไหนนะครับก็สามารถที่จะแอดไลน์มาพูดคุยแล้วก็มาสอบถามกันโดยตรงได้เลยนะครับ แล้วก็สนใจกล้วยไม้ต้นไม้ชนิดไหนปุ๋ยยานะครับสามารถแอดไลน์มา ที่ทางเพจนะครับสวนบุญประจวบแล้วก็ทาง ช่อง YouTube นี้ก็ได้นะครับหรือจะแอดไลน์มาหาผมส่วนตัวเลยก็ได้นะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอยากให้ผมทำคลิปดีๆแบบไหนคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้ครับขอบคุณทุกคนที่รับชมครับสวัสดีครับ